สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เจอกับธัญญานะคะ วันนี้ธัญญาจะมาทำอาหารให้คุณผู้ชมดูในเมนู ข้าวมันไก่ หรือจะเป็นข้าวมันไก่ทอด ข้าวมันไก่ย่าง ข้าวมันไก่นะคะ พร้อมน้ำจิ้มสูตรเด็ด เจ้าเดียวในโลกไม่เหมือนใคร เพราะว่าคิดเองทำเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าธัญญาทำแบบไหนข้าวมันไก่นะคะ แล้วขอบอกว่าอร่อยด้วยแซ่บด้วยแซ่บมากอร่อยเข้มข้นรสจัดนะคะ คุณผู้ชมมาดูกันเลยว่าธัญญาทำแบบไหนนะคะ สาเหตุที่ธัญญาอยากจะทำข้าวมันไก่ทอดก็เพราะว่าเมื่อวานไปซื้อไก่ที่ Ralph Ralph is I pronounce correct?
Yes.
โอเค Ralph Ralph Raw Ralph โอเค คือเมื่อวานธัญญาไปซื้อไก่มา แล้วทีนี้เนี่ยมันก็เยอะซื้อมาสองแพ็คใช่ไหมคะ เหลือ เหลือทีนี้เราก็ไม่อยากจะทิ้งเสียดายมาก เราก็เลยจะเอามาเอาอันเนี้ยมาทำเป็นข้าวมันไก่ทอดนะคะ ทีนี้เราเอาไก่พักอย่างนี้ไว้ก่อน มีขิง มีกระเทียม มีพริกขี้หนู มีน้ำตาลปี๊บ มีเต้าเจี้ยว มีเกลือป่น มีน้ำส้มสายชู มีซีอิ๊วหวาน ซีอิ๊วดำ รากผักชี แตงกวา เป็นเครื่องเคียงนะคะ และที่ขาดไม่ได้ก็คือไก่นะคะ จะเป็นไก่ทอด ไก่ย่าง ไก่เหลือทานแล้ว อะไรก็ได้คุณผู้ชมเอามาดัดแปลงนะคะ มีเศษอกไก่ชิ้นนี้เหลืออยู่นะคะ แล้วก็มีหนังอยู่อย่างนี้ ธัญญาจะเอาหนังเนี่ยมาเจียวน้ำมันนะคะ ทำกับเป็นเป็นกระเทียมเจียว แต่ว่าใช้น้ำมันพืชแล้วก็ผสมกับหนังไก่ผสมกันลงไปเลยนะคะคุณผู้ชม ธัญญาใช้น้ำมันมะกอกในการทำข้าวมันไก่นะคะ ในการเจียวน้ำมัน นี่นะ ก็ใช้ประมาณสักแค่นี้เราไม่ได้หุงเยอะ ใส่ลงไป แล้วก็หนังไก่เมื่อกี้ล่ะค่ะ ใส่ลงไปด้วย ใส่ลงไปน้ำมันนี่แหละ ไฟอ่อนๆ เคี่ยวเจียวไปก่อนนะคะ ทีนี้เราก็จะเอากระเทียมมาปั่นก่อนนะคะ คือที่ปั่นกระเทียมเนี่ยจะเอากระเทียมมาใส่ไปในข้าวมันไก่หุงเข้าไปนะคะ แล้วก็จะเอาส่วนหนึ่งมาแยกไว้สำหรับเวลาเราทำน้ำจิ้ม แล้วใครอยากจะเติมกระเทียมลงไปกับพริกขี้หนู เราก็เติมเพื่อความเข้มข้นนะคะ คุณผู้ชม เดี๋ยวเราปั่นกันเลยค่ะ ปั่นปั่นปั่น ปั่นเลยค่ะ กระเทียมปั่นเรียบร้อย กระเทียมเสร็จก็ปั่นพริกขี้หนูรอไว้เลย เอ๊ะพริกขี้หนูนี่ไม่ควรนะ พริกขี้หนูนี่เดี๋ยวธัญญาจะปั่นทีเดียวพร้อมในน้ำจิ้มเลยดีกว่าเราปั่นกระเทียมไว้ก่อนนะคะพริกขี้หนูนี่เดี๋ยวไปปั่นพร้อมกับน้ำจิ้มเลยเดี๋ยวค่อยปั่นทีเดียวนะคะเราไปดูกระเทียมเราไปดูว่าน้ำมันที่เราเจียวกับหนังไก่เมื่อกี้ชิ้นเล็กๆเนี่ยว่าเป็นไงบ้างนะคะ ว้าย เล็งไม่เลิกค่ะแล้วเราเอากระเทียมลงเลยค่ะคุณผู้ชมกระเทียมเอาลงไปเลยน่าทานไหม ทางจะไหม้อยู่นะ พอละ เพราะอันนี้เราจะใช้อันนี้หุงข้าว พอแล้วค่ะน้ำมันมันร้อนมากแค่นี้พอปิดไฟเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอากระเทียมเนี่ยไปหุงข้าว ก่อนจะหุงข้าวในขอจัดการนี้หน่อยสิกำลังร้อนเลย อืม อร่อยอะ เก็บไว้ ทีนี้เรามาหุงข้าวกันนะคะ ธัญญาก็ได้เตรียมข้าวเอาไว้คือหุงข้าวเนี่ยง่ายมากข้าวถ้วยน้ำท่วมข้าวถ้วยน้ำถ้วยจบ ทีนี้เนี่ยเราใช้ข้าวแบบนี้ใช่ไหมคะ มีอีกวิธีหนึ่งก็คือน้ำซุปไก่ที่เหลือชิ้นเนี้ยชิ้นน้อยๆมีกระดูกและมีเนื้อปนนิดหน่อยธัญญาก็จะมาเอามาทำเป็นน้ำซุปนะคะแล้วก็จะใช้น้ำซุปเนี้ยหุงข้าวด้วยนะคะน้ำซุปที่ต้มมาแล้วเนี่ยตักมานิดนึงมามาผสมมาหุงข้าวกับผสมกับน้ำมันนะคะเดี๋ยวเราเอาไก่เนี่ยไปต้มกันเป็นน้ำซุปสำหรับซด โอเค วันหยุดของธัญญาธัญญาไม่ชอบตื่นสายคุณผู้ชมธัญญาชอบตื่นเช้าเพื่อที่จะได้ว่ามีวันหยุดที่ยาวเพราะถ้าตื่นสายเนี่ยมันมืดเร็ว ย่าก็จะตื่นเช้าทำนู่นทำนี่ไปออกกำลังกายใช่ไหมคะ โอเคได้น้ำมาแล้ว ต้ม ต้มน้ำเลยค่ะรอให้น้ำเดือดพอน้ำเดือดเสร็จปุ๊บใช่ไหมเอาไก่ใส่ลงไปใช่ไหมคะโดยที่ในนั้นเราอาจจะใส่ซุปไก่ก้อนไปหนึ่งก้อนนะคะควรจะต้องใส่ไม่งั้นมันจะจืดเนื้อไก่มันไม่เยอะนะคะเราไปดูกัน ซุปไก่ก้อนไม่มีเราก็ใส่นี่ก็ได้คนอผงมีค่าเท่ากัน ใส่ลงไป พร้อมกับหรี่ไฟทันที ทันทีทันใดแล้วก็ใส่น้ำนี่ลงไปเอ้ยใส่ที่ธัญญาบอกนะ แค่นี้จบใส่แค่นี้นะคะ ว่าปุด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 สุดๆ ตวงเลย คือข้าวหนึ่งน้ำหนึ่งนะแต่เมื่อกี้ธัญญาใช้ถ้วยนี้ตวงสี่ร้อยกรัม แล้วเราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ หม้อร้อนเนาะ นี่ นี่นะคะ เราก็จะได้แบบนี้ แล้วก็ส่วนน้ำมันเนี่ย ที่เราเจียวไว้เมื่อกี้เนี่ยนะคะ อันนี้เนี่ย ธัญญาจะ ใช้ทีหลัง คือธัญญาจะหุงข้าวไปสักพักหนึ่งสักครึ่งทางที่ว่าข้าวจะสุก แล้วธัญญาก็จะเริ่มเอาน้ำน้ำมันเมื่อกี้ที่เจียวเนี่ย ลงไปใส่คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ปิดฝาหม้อต่อ เดี๋ยวมาดูว่าธัญญาทำยังไงนะคะ หุงข้าวเลย ข้าวหุงเรียบร้อยละ รอข้าวสุก รอน้ำซุปที่เอาไว้ซดร้อนๆนะคะ เดือด ใครมีผักกาดกระป๋องนะธัญญาแนะนำเปิดผักกาดกระป๋องใส่ลงไปมันจะแบบเปรี้ยวๆเค็มๆ แต่ของธัญญาเดี๋ยวธัญญาเช็คอีกทีว่ามีหรือเปล่านะคะ เสร็จแล้วเรามาทำน้ำซอสกันนะคะ มาดูเลยค่ะ ขิง เติมไป ผักชี ไม่มีราก ที่นี่หาซื้อยากก็เอาก้านนี่แหละ ใส่ลงไป ใส่ผักชีแล้วใช่ไหมคะ ใส่น้ำตาลปี๊บ เราใส่พอแค่ว่าให้มันหวานปลาแรมปลาแรมถ้าเราอยากจะได้ ถ้าเราอยากจะได้หวานมากกว่านั้น เราค่อยเติมทีหลังได้ เพราะไม่งั้นมันจะเยอะเกิน และที่ขาดไม่ได้ก็คือพริกขี้หนูก็ใส่ลงไปด้วยนะคะ แล้วแต่นะเผ็ดๆหน่อย อยากกิน เสร็จแล้วนี่นะคะ ซีอิ๊วเอ้ยไม่ใช่อะไรอะซอยเอ้ยไม่ใช่ soy sauce bean soybean ก็คือเต้าเจี้ยวนั่นเอง โอ้โห ว้าว มันได้อย่างนี้ นี่แหละคือน้ำจิ้มข้าวมันไก่ของธัญญา เจ้า เอาใส่ถ้วยให้ดูกันนะคะ ตักขึ้นดูกัน ตาแบบนี้ แบบบางคนถ้าได้มาเป็นโถแบบนี้แล้ว จะนำไปเคี่ยวในกระทะก็ได้ไปต้มเคี่ยวหน่อยให้เดือด เพราะว่าอันนี้คือเป็นสูตรที่ธัญญาเห็นเขาทำกันมาว่าข้าวน้ำจิ้มข้าวมันไก่เอาไปเคี่ยว แต่สำหรับธัญญาไม่เคี่ยว ก็ทานสดๆอย่างนี้เลย เพราะมันมันสดๆมันเป็นสมุนไพรมันเป็น อ่า <coughs> มันไม่จำเป็นอ่ะมันน้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะ นี่นะคะ หน้าตาแบบนี้น้ำจิ้ม หน้าตาแบบนี้น้ำจิ้มข้าวมันไก่ ชิมก่อนชิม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  โอ้โห อร่อยเหาะไม่ต้องเติมอะไรเลย อร่อยจริงพี่น้องขาอร่อยมากค่ะ เสร็จแล้วน้ำจิ้มเราก็เรียบร้อยเดี๋ยวธัญญาเอาให้ดูนะคะ ไม่ต้องไปไม่ต้องไปเคี่ยวทานแบบเนี้ยสดๆ เฟรชดี ได้กลิ่นขิงได้กลิ่นอะไรนะคะ นี่แหละมันเด็ดตรงนี้แหละค่ะคุณผู้ชม มันเด็ดตรงนี้ น้ำจิ้ม หอมหอมมากดูน้ำจิ้มทำคลิปกับข้าวทีไรกลืนน้ำลายตลอดเพราะว่าแบบทำไปแล้วอยากทานโอเคนะคะทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนของการทำน้ำซุปนะคะน้ำซุปทำให้สำเร็จแล้วก็หุงข้าวทำให้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็รอทานอย่างเดียวเลยค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ชมค่ะ ธัญญาจะบอกว่าอย่างในกรณีไก่ถ้าคนที่ไม่อยากจะทานไก่ทอดหรือไม่มีไก่ทอดเหลือแต่จะทานข้าวมันไก่เลยเนี่ยคุณผู้ชมก็นำไก่นะคะไม่ต้องเป็นตัวนะหรือถ้าบ้านใครคนเยอะก็ต้มไปทั้งตัวเลยแต่ถ้าบ้านใครคนน้อยคุณผู้ชมก็ต้มไก่ ที่เขาขายเป็นชิ้นๆให้ติดกระดูกด้วยเพราะเราจะเอาน้ำอันนั้นนะนะมาเป็นน้ำซุปแล้วก็มาเป็นทั้งน้ำหุงข้าวธัญญาเนี่ย พอดีไก่ทอดเหลือวันนี้เมนูธัญญาก็เลยต้องจำใจไก่ทอดนะคะแล้วก็น้ำโครงไก่เนี่ยธัญญาก็เอามาแค่นิดหน่อยเพื่อมันจะแบบเป็นน้ำซุปแล้วก็เดี๋ยวธัญญาจะลองอุ๊ยเดือดใหญ่แล้วเนี่ยปุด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 เดี๋ยวเราไปดูซิธัญญาก็หมุนติ้วเลยกำลังยังไม่สุกธัญญาจะรอจนข้าวธัญญาเนี่ยสุกประมาณเออยังไม่สุกคือเหมือนกับครึ่งทางสักประมาณ เจ็ดแปด นาทีใกล้จะใกล้จะสุกแล้วเนี่ยธัญญาก็จะเอาค่อยเอาน้ำมันที่ทำเมื่อกี้ใส่ลงไปแล้วก็คลุกๆแล้วปิดฝาแล้วก็รอให้สุกเลยนะคะนะคะ ไปดูสิ เห็นไหมหน้าตาธัญญาจะเริ่มใส่ น้ำมันลงไปแล้วนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวธัญญาจะใส่น้ำมันลงไปนี่ จะตัดบอกว่าเหลือสิบสองนาทีปุ๊บธัญญาจะใส่น้ำมันเลย ใส่ลงไปเลย ล้างก้นหม้อด้วย ถ้าเราเห็นว่า ข้าวเรามันดูแล้วมันจะแข็งไปนิดนึงเราก็ผสมน้ำลงไปด้วย นะคะ สูตรนี้แหละสูตรนี้แหละรับรอง ใส่ลงไป โอ้โหหอม หอมมาก มาดูมาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆเลยคลุกไปนะคะ คลุกก็เดี๋ยวปิดฝาไว้กันได้คลุกให้ทั่วๆนะ โชคดีอะไรเยี่ยงนี้ธัญญามี มีผักกาดกระป๋องค่ะผักกาดกระป๋องค่ะธัญญามีผักกาดกระป๋อง นะคะเราก็จะเอาผักกาดกระป๋องนี่แหละ ใส่ลงไปในน้ำซุป แต่ธัญญาเปลี่ยนใจแล้วไม่ใส่ละเพราะว่าน้ำซุปธัญญาเนี่ยมันอร่อยแล้ว ธัญญาก็ไม่อยากจะใส่ผักกาดกระป๋องลงไป มันกำลังดีเลยอ่ะ ธัญญาก็แนะนำไว้แล้วกันว่า ใครอยากใส่ผักกาดกระป๋องเข้าไปใส่ได้เลยตอนนี้นะคะแต่ถ้าใครไม่อยากใส่ก็เหมือนธัญญาไม่ใส่ธัญญาเก็บไว้ที่เดิม นะคะแล้วเดี๋ยวเราก็รอให้เนื้อไก่เอออ่ะอีกนิดนึงธัญญาอาจจะพูดสับสนวกไปวนมานิดนึงนะคะวันนี้ เออเนื้อไก่เนี่ยสมมติสมมติคนที่ต้องการจะใช้ไก่อันเนี้ยนะที่เมื่อกี้พูดค้างอยู่คนที่ต้องการจะใช้ไก่อันเนี้ย ในการทำข้าวมันไก่เลย คุณผู้ชมเวลาต้มเนี่ยใส่เกลือลงไปด้วยนะคะ นิดหนึ่งแล้วก็อย่างที่บอกว่าต้มไก่ต้มไก่เป็นชิ้นๆน่ะ แล้วก็พอสุกสุกสักพักหนึ่งให้เนื้อมันเริ่มแบบ ให้มันสุกให้ทั่ว คุณผู้ชมก็เอาไก่ขึ้นมาตั้งพักเอาไว้ แต่อย่างอันเนี้ย
สวัสดีครับคุณผู้ชม How is everybody? My wife, such a good cook. Hamak, oh my God.
You you don't wanna eat?
I want to eat, yes.
Oh, you wanna eat?
<laughs> I want to eat now.
You change your mind? Okay.
Yeah, a big day in America. Super Bowl, the Patriots against the Los Angeles Rams at three o'clock, but that's okay.
Super Bowl. Don't have to look over here.
She's going to cook and I'm going to eat. Oh my God, thank you. สวัสดีครับ everybody. Bye.
ธัญญายังไม่บายธัญญายังอยู่ ทำให้ดูกัน มือเลย พอดีเป๊ะไม่แข็งไม่อะไรเลยคุณผู้ชมใส่เข้าไป ใครมีแบบนี้ที่บ้านก็ใส่อย่างนี้ แตงกวาลูกขนาดนี้คุณผู้ชม ทานไม่หมด แล้วก็หั่นเอา หั่นไป รอไก่ กรอบแล้วก็ข้าวทานได้เลยธัญญาจะทดลองไก่นี้ด้วยไก่ที่ว่ามีเนื้อมีเนื้อเหลืออยู่น้อยนิดกระจิตริดเนี่ยธัญญาจะเอาเนื้อมาฉีกออกแล้วก็ ลองตบๆใส่เข้าไปในข้าวมันไก่ นี่ก็เยอะเอาล่วง ถ้าเมืองไทยให้แค่นี้ให้แค่นี้จริงๆ หนึ่งจาน แล้วเราก็โปะลงไป เห็นไหม ไก่เมื่อกี้ เราก็จะเอาโปะลงไปอีกค่ะฉันจะทำแบบมีให้เลือกสอง option หนึ่ง option ชม อิ้ว hot โอเค นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาสับกัน สับสับสับ ธัญญาเป็นคนไม่ชอบกินสะโพกนะย่าชอบกินอก นี่นะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวตามธรรมเนียมเราก็จะต้องมีการชิมว่าอร่อยไหม แล้วเดี๋ยวเราไปชิมด้วยกันค่ะ ธัญญาชอบทานน้ำจิ้มเยอะๆเห็นไหม นี่นะคะ อืม อร่อยมาก ชอบที่สุดข้าวมันไก่นี่ชอบที่สุด น้ำจิ้มอยู่ไหน น้ำจิ้มใส่ Yes you wanna talk to me huh come on อืม อร่อย งั้นธัญญาขอจากลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ เท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย Come on. ฉลาด Come to mommy. Come. Come on, come here. Come here. Where are you? Cucumber. Yes, come on, come on, baby, come on. You want some? Smells so good. You smell so good. But I smell bad.
This cut is fresh.